งส้มพริกสดมีอะไรบ้างเหรอป๊า
นี่มาดูเลย นี่เราป้าไปเจอปลาอินทรีมันสดเนี่ยป้าก็ไปซื้อมาปลาอินทรี อันนี้พริกแกงเมื่อกี้เราตำเห็นป่ะ เราพริกแกงใต้พริกแกงส้มใต้นะใส่พริกขี้หนูสวน
เห็น
แล้วก็ใส่กะปิ นี่มีกะเพรา มีน้ำตาลไอ้เขาเรียก
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลไอ้นี่น้ำตาลปี๊บอันนี้น้ำต้มมะขาม
น้ำต้มมะขาม
ผงปรุงรส ชูรส น้ำมะนาว
แล้วก็มะนาว
ครับ แต่ ต้องมีเกลือนิดนึงนี
เพื่อ่จะได้ความอร่อย
ต้องระวังเค็มต้องระวังเค็มน้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้ว
พริกแกงใต้
พริกแกงใต้ใส่เข้าไป
ใส่พริกมีพริกสดด้วยในนี้นะ
นี่ นะครับดูคนนะครับ
ไม่ต้องกลัวเผ็ดนะเพราะเราต้อง จัดเต็มเลยอ่ะ
จัดเต็มให้สุด
ต้องให้สุดเลยเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยว รสชาติ มันไม่เด็ดอ่ะ
นี่นะครับผมสีก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าใส่ พริกแกงใต้แล้วก็บวกพริกขี้หนูสวน
เนี่ยเราตำไว้แล้วอย่างเงี้ยแล้ว
สีเหมือนแกงเลยป้า เหมือนแกงส้มเลย ใส่เข้าไป
เอาละ
โอ้สีสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
รสชาติมันจะจัดจ้านนิดนึง เมื่อกี้เราใส่กะปิแล้วมันอาจจะเค็มได้
ต้องใส่
มันอาจจะเค็มได้แต่ว่าเราแตะเกลือไปนิดนึงนะครับ
แล้วก็ใส่ผงปรุงรส
ชูรส
ของดี ของดีมีคุณภาพ ต่อไปก็จะเป็น
รสดีนิดนึง
รสดีนิดนึงแล้วก็
เราใส่ปลา
ใส่ปลาเข้าไปเลยนะครับผม
เลย ปลาอินทรีสดมีไข่ด้วย
โห
โอ้ยอย่าเพิ่งไปคนมันนะ
ของดี
ไม่คนมัน
มีไข่ด้วยใช่ไหมป๊า
มีดิ เดี๋ยวเราชิมมันนิดนึงก่อน แจ๋ว
ใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บเนี่ยเราไม่ได้ใส่ให้หวานนะเราใส่เพื่อจะ ตัดรสชาติมันนิดนึง โอ้เดี๋ยวเรารอปลาสุก เดี๋ยวปลาสุกเราใส่มะขามเปียกนิดนึงใส่มะนาวใส่กะเพรา ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ให้ดูความสีสันนะครับผม
นี่ เดี๋ยวกะเพรานี่กะเพรา นี่ เดี๋ยวคนดูก็ปวดเวียนหัวนี่กะเพราเราใส่รองก้นไว้เลย นี่กะเพราหลังบ้านนะเนี่ย
พอหลังบ้านสีสวย
สีสวย
เอาน้ำออกนะครับผม ต่อไป
เดี๋ยวเรารอ
ปลาให้สุก
ปลามันใกล้ละใกล้สุกแล้วเอาให้สุกหน่อย
แล้วเพิ่มน้ำมะขาม
น้องขามสักกระพีหนึ่ง ขอชิมนิดนึง
ชิมนะครับผม อร่อยไหมครับ
เติมนิดนึง
ใส่นิดนึง เพื่อความจัดจ้าน แล้วก็ ต่อไป ไว้ใส่น้ำมะนาวนะครับผม
น้ำมะนาวเนี่ย นี่มาดู เราใส่ไว้ในถ้วยอย่างนี้เลยปึ๊บ เห็นไหม
โอเคครับ
สุกเราปิดแก๊สปั๊บ นี่เนื้อขาวๆ
สีเหลืองๆนะครับผม ใส่เข้าไปโอ้โห
เป็นไงเรา
สีของปลาจะเป็นสีเหลืองนะครับผม ส่วนน้ำที่เหลือเก็บไว้ครับ นี่
เสร็จครับ The Best ครับผม